สวัสดีครับมาวันนี้กินข้าวกันครับเมื่อวานนี้บ่ได้ลงคลิปนะครับ มื้อนี้ได้มาข้าวเต็มติ๊บเลย กับพี่กับน้องนะครับ <coughs> ตำบักหุ่งปลาแดกตอนนะครับใส่บักกอก เน้นๆ แกงหน่อไม้นะครับ แกงหน่อไม้ใส่บวบนะครับกับ ผักอีตู่นะครับหอมๆเลย แบบข้นๆนะครับแบบข้นๆ นี่ก็ผักกระเดานะครับแล้วก็ผักสลัด สีปลาแดกก่อนเป็นได จากปลาแดกตอนก่อนเลย กับตำบักหุ่งครับผม แกงหน่อไม้สดครับ แซ่บ หน่อไม้ สดๆจากกอเองนะครับ เน้นแกงหน่อไม้สดครับ หอมผักอีตู่